BCPG เนี่ยจริงๆภาพโอ้โหปี2ปีที่ผ่านมาอาจจะน่าผิดหวังหน่อยนะครับเมกะวัตต์อาจจะ มาค่อนข้างช้านะครับมาไม่ทันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ถือว่าล่าช้ากว่าแผนไปพอสมควรตอนนี้ก็เริ่ม ประกาศแผนการลงทุนแล้วนะครับก็น่าจะสร้างกำไรให้เติบโตได้พอสมควรสำหรับปีหน้านะครับ EGCO ก็คล้ายๆกันนะครับก็ไปซื้อโรงไฟฟ้าที่อเมริกาเหมือนกันนะครับก็เป็นส่วนที่เข้ามาเติมในพอร์ตนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงจากนโยบายของภาครัฐในประเทศได้พอสมควรนะครับยิ่งราคาหุ้นลงมาขนาดนี้ด้วยเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับความน่าสนใจของทั้ง2บริษัทก็จะมีในเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลด้วยนะครับตัวของ BCPG เนี่ยปันผลทั้งปีนี้และปีหน้าเนี่ยเฉลี่ย 4.5% ต่อปีนะครับขณะที่ EGCO เนี่ยนะครับคาดไว้ 5.5% ต่อปีครับตัว BCPG เนี่ยนักวิเคราะห์เราให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเอาไว้15 บาทนะครับการแนะนำซื้อครับ
EGCO ผลิตไฟฟ้านะครับซื้อไม่ซื้อครับจารย์เอกครับ
ครับแนะนำซื้อเหมือนกันครับก็ให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเอาไว้อยู่ที่200 บาทครับ